สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ อืม วันนี้นะ พี่อ้อยมาถ่ายดอกไม้ ที่จริงอ่ะ ต้นหงอนไก่เนาะ พี่อ้อยปลูกไว้หลายต้นมากๆเลย แต่พี่อ้อยปลูกไว้ที่หน้าบ้านเนาะ ก็โดน อ่า คนทำความสะอาดในหมู่บ้าน ถอนทิ้งไปมั่ง ลูกบ้าง <laughs> เขาไม่รู้จักว่าต้นอะไร พี่อ้อยก็งงเนาะ ก็ตอนนี้ก็เลยเอามาปลูกในบ้านนะคะ ดูเป็นอย่างดี ต้นเขาจะสูงมากๆเนาะ แล้วเขาก็หักนะคะ หัก หักครึ่งเลย เพราะว่าความสูงของเขาแล้วก็ดอกเขาหนักเนาะ พี่อ้อยก็เลยเอาชำไว้ในดินนะ เสร็จแล้วเขาปรากฏว่าเขาไม่ตายนะคะ ไม่ตาย ก็ดอกก็ยังสดใบก็สดนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้พี่อ้อยปลูกใส่กระถางเล็กๆเนาะ อันนี้นะคะสะระแหน่ ยาวมาก พี่อ้อยยังไม่ได้ตัดทานเลย แล้วก็รู้สึกว่าต้นเขาจะโทรมลงไปหน่อยนะคะ ก็สั่งปุ๋ยไปแล้วเนาะ ยังไม่มานะ เดี๋ยวจะลองดู เพราะว่าถ้าดีก็จะได้สั่งมาใช้เนาะ อันนี้นะคะ ใบโหระพา ใบโหระพานี่ก็โดน ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใน ใน ในบ้านแบบนี้เนาะ ก็โดน น่าจะเป็นหนอนเนาะ เป็นหนอนมากิน ใบโหระพานะคะ แล้วก็ต้นกะเพรา <laughs> เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้ตัดไปผัดกับข้าวหลายครั้งแล้วนะคะ มาต่อค่ะ อันนี้เป็นพริกเนาะ พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าเป็นพริกแดงจินดาหรือเป็นพริกใหญ่นะ แต่ แต่น่าจะเป็นพริกแดงจินดามากกว่านะคะ แล้วก็ในกระถางนี้เนาะ เพาะใบโหระพาไว้นะ โหระพาหรือโหระพาเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นฟ้าทลายโจรเนาะ อันนี้อ่าซื้อมาจากสนามหลวงสองเนาะ แต่ต้นต้นแม่เขาก็จะโทรมมากๆแล้วนะคะ จะเห็นอยู่ข้างในเนาะ ข้างในนะคะที่เหลืองๆหน่อยนะ เนี่ยที่เขาโทรมๆเนี่ย นี่คือต้นแม่นะคะ ที่ซื้อมาเนาะ ราคาห้าสิบห้าบาท แล้วก็อ่าตอนนี้ก็ลูกเขาเยอะมากเลยนะคะ ลูกเขาเยอะมากเลย แล้วก็งามมากๆ แล้วก็จะเห็นอันนี้ อันนี้ก็คือพริกนะ อันนี้น่าจะเป็นพริกขี้หนูเนาะ พริกแดงจินดาที่พี่อ้อยเอาเม็ดสดๆนะคะ มาใส่เอาไว้เนาะ ใส่เอาไว้ก็งามนะคะ แล้วข้างในนี่ก็จะเป็นตะไคร้ ตรงนี้จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ หน้าบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นทับทิมนะคะ ทับทิมคืองามมากๆ งามมากๆเลยนะคะ งามมากๆเลย งามจนพี่อ้อยต้องตัดทิ้งบ่อยๆเนาะ แล้วก็จะเห็นต้นข้างๆนี้นะ ข้างๆนี้ อันนี้คือป่าช้าเหงา ป่าช้าเหงาพี่อ้อยจะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาไว้เนาะอันนี้จะเป็นที่เจ้าของเดิมเขาปลูกเอาไว้นะคะ ก็ ที่จริงว่าจะเอาออกเนาะแต่เราก็เผื่อบางคนเขาเขารู้จักเขาทานได้หรืออะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยไม่ไม่เอาออกนะคะ ก็เลยปล่อยไว้ จะเห็นว่าฟ้าทลายโจรเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ข้างในนี่ค่ะกำลังเนี่ยกำลังปีนขึ้นต้นเลยนะ อันนี้คือดอกสลิดนะคะ ดอกสลิด ดอกสลิดเนาะ พี่อ้อยซื้อมาตอนนั้น รู้สึกว่าจะเป็นแปดต้นเนาะแล้วก็ให้เขาไปนะให้เขาไป หกต้นเอาไว้เอาไว้สองต้นนะคะ เห็นไหมคะกำลังกำลังเลื้อยงามเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้เนาะ อันนี้นะคะเป็น อ่ากระบอง กระบองเพชรเนาะสามเหลี่ยมนะคะ ที่ตอนนั้นน้องป๊อกกี้น้องป๊อกกี้เขาให้กระบองเพชรพี่มาต้นหนึ่งเนาะแล้วก็มันจะเป็นอ่าอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จะได้ตัวนี้ เป็นตอนะคะสามเหลี่ยมตอ แต่พี่อ้อยได้ลูกเขาได้ลูกเขานะคะงามมากๆอันนี้เป็นกระบองเพชรหูกระต่ายเนาะแต่ว่ามันยังไม่เป็นหูกระต่ายคือยาวอย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีว่านหางจระเข้เนาะเอาเก็บติดบ้านไว้ก็ดีนะคะโอเคเลย ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่พี่อ้อยทำสวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้แวะนิดนึงนี่คือใบมะกรูด นะคะที่พี่อ้อยเวลาทำกับข้าวจะบอกว่ามาเก็บใบมะกรูดหน้าบ้านเนาะ จะเห็นว่างามมาก ใบจะใหญ่นะคะก็คือป่าช้าเหงาก็จะบังเนาะก็ต้องตดตัด <laughs> ก็ต้องตัดป่าช้าเหงาออก นะคะถอนป่าช้าเหงาออกแล้วก็ให้ใบมะกรูด ให้ใบมะกรูดเขาเจริญงอกงามเต็มที่เนาะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่งามมากๆนะคะแต่ป่าช้าเหงานี่พี่อ้อยกลัวมากพี่อ้อยไม่กล้าทานนะคะ กลัว นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ